ข้อเสนอโครงการข้อ 1 สร้างบ้านเดี่ยวและบ้านแถวบนเนินดินสูง 15 เมตร ข้อ 1 การทำเกาะเทียมสูง 7-10 เมตร ตามความสูงจากพื้นดินปกติในโครงการมิตรที่มีพื้นที่มากกว่า 2,000 ไร่ขึ้น หรือตามตัวอย่างเช่น 2,500 ไร่นี้ โดยจะเป็นส่วนของเกาะเทียมชั้นล่างสูง 3 เมตร เกาะชั้นบนระดับต่ำสุด 5 เมตร และเนินดินสูง 15 เมตร เพื่อสร้างบ้านลดหลั่นมีรายการตามข้อเสนอดังนี้ ข้อ 1.1 แบ่งที่ดินเป็นโซนละ 500 ไร่ เพื่อทำเกาะเทียมบนเกาะชั้นบนสูง 5 เมตร จะได้เกาะใหญ่ 1 เกาะเนื้อที่ 500 ไร่ โดยการใช้เรือดูดทรายและโคลนผสมกันในอัตราส่วนพอเหมาะ เมื่อของผสมดังกล่าวแห้งแล้วจะเป็นเนินดินที่มีความแข็งราวคอนกรีตที่ได้มีการทดลองมาแล้วร่วม 3 เดือน และจะได้เกาะเล็กๆบนเกาะชั้นบนสูง 5 เมตร บนเนื้อที่เกาะละ 30 ไร่ รวมได้เกาะเล็ก 8 เกาะรวมเนื้อที่เป็นส่วนของเกาะใหญ่เนื้อที่ 240 ไร่ เหลือส่วนเป็นส่วนของน้ำ 260 ไร่ หรือส่วนที่เป็นดินและน้ำคนละครึ่ง โดยใช้เรือดูด2ลำใช้เวลาสร้างเกาะและทดสอบความปลอดภัยตัวเกาะในเวลา 12 เดือน โดยเป็นการสร้างทีละเกาะหรือสร้างเป็นโซนๆไป ข้อ 1.2 กรณีเกาะเล็กบนเกาะชั้นบนสูง 5 เมตร เนื้อที่ 30 ไร่ หากมีการสร้างเนินดินบนเกาะชั้นบนสูง 15 เมตร หรือ 3 ชั้นบนเกาะเล็ก 30 ไร่ โดยเนินดินจะมีความสูงที่ระดับ 8-23 เมตร จากพื้นดินปกติ ที่จะต้องรวมความสูงของเกาะชั้นล่าง 3 เมตร เกาะชั้นบน 5 เมตร และเนินดินที่จะสูงถึง 15 เมตร มีถนนแต่ละชั้นและทางเดินเป็นบันไดบนเนินรูปครึ่งวงกลมที่มีรัศมีที่ฐาน 150 เมตร สามารถสร้างบ้านเดี่ยวหรูที่ลดหลั่นบนเนินแบบของทรงไทยหรือกรีกหรืออิตาลีหรือสวีเดนหรือเนเธอร์แลนด์หลังละ 100 ตารางวาจะสร้างบ้านเดี่ยวได้ประมาณ 110-120 หลังหักพื้นที่ส่วนกลาง 30% แล้วในพื้นที่เพียง 22 ไร่ โดยบนเนินดินมีแค่ถนนเพื่อคนเดิน มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถกอล์ฟไฟฟ้าวิ่งเท่านั้นรถยนต์ถูกจำกัดการวิ่งบนเนินดิน จึงปลอดจากเสียงและมลภาวะทางอากาศผู้พักอาศัยได้วิว 180 องศา ปราศจากการปิดบังวิวจากบ้านที่อยู่ข้างหน้า มีบ่อน้ำใสน้ำไม่ได้มาจากน้ำเสียของบ้านพัก และหาดทรายขาวที่ฐานของเนินดิน ข้อ 1.3 สร้างบ้านแถวบนเนินดินจะมีความสูงจากระดับ 8-23 เมตร จากพื้นดินปกติผลการคำนวณเหมือนข้อ 1.2 เพื่อสร้างบ้านแถวขนาดห้องที่มีพื้นที่ใช้สอย 50 75 และ 100 ตารางเมตร จะสร้างบ้านได้ประมาณ 800-900 ห้อง ประมาณ 580-650 ห้อง และประมาณ 430-480 ห้องตามลำดับ เป็นการคำนวณจาก AI ที่ตัวเลขตามข้อ 1.2 และ 1.3 อาจมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อสร้างจริง และตามความชันของเนิน ข้อ 1.4 พื้นที่ที่สำคัญและเป็นรายได้ในทุกตารางวาให้โครงการมิตรคือส่วนที่เหลือที่เป็นน้ำ 260 ไร่ที่เป็นน้ำบนเกาะเทียม 500 ไร่ และพื้นที่ฐานของเนินไร่จะเป็นส่วนของธุรกิจย่อยบนน้ำที่วิจารณ์กรุ๊ปจะสามารถพิจารณาขายที่ดินหรือให้เช่าที่ดินบนเกาบน ตามข้อ 1-4 และเกาะชั้นล่างตามข้อ 5 เช่น โรงแรมหรือรีสอร์ทสไตล์มัลดีฟ โรงแรมลอยน้ำ ภัตตาคารลอยน้ำ สำนักงานลอยน้ำ โรงแรม 3 ดาว ห้องกระจกใต้น้ำ ศูนย์การค้าใต้น้ำ ไทยสปาบนแพลอยน้ำ Service Center บนแพลอยน้ำ Business Center บนแพลอยน้ำ Floating Solar Farm หรือให้เช่าพื้นที่กีฬาทางน้ำ 11 ประเภท หรือสวนสนุกทางน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คได้เป็นต้น ข้อ 5 ส่วนที่เป็นเกาะชั้นนอกหรือเกาะชั้นล่างที่สูง 3 เมตร หากพื้นที่โครงการมีพื้นที่ทั้งหมด 200 ไร่ สร้างเกาะใช้ในเกาะละ 500 ไร่ตามข้อ 1-4 จะเหลือพื้นที่ในส่วนของเกาะชั้นนอกหรือเกาะชั้นล่าง ที่สูงจากพื้นดินปกติ 3 เมตร เพียง 900 ไร่ที่จะเป็นส่วนเกาะชั้นล่าง 3 เมตร จะแบ่งเป็นที่ 6 ส่วน 5.1 ทำถนนและผังเมืองแบบเมืองบาร์เซโลนาที่จัดได้ว่าผังเมืองได้สวยงามและการจราจรไม่ติดขัดในอันดับ 5 ของโลก และเป็นถนนไร้สายไฟฟ้าท่อระบายน้ำเสียจากอาคารแยกลงบ่อบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียจากน้ำฝนไหลลงบ่อน้ำสาธารณะ มีสวนสาธารณะแบบของออสเตรีย มีสวนสาธารณะของให้น้องหมาน้องแมวมาเดินออกกำลังกายและถ่ายของเสียตามที่กำหนด 5.2 เป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนสูง 140 เมตร แบบน้ำพุเชโดเมืองเจนีวา สวิส 5.3 ส่วนที่เป็นแผ่นดินสร้างขายที่ดินเพื่อเชิญชวนผู้ลงทุนใหญ่ในธุรกิจเช่น Entertainment Complex Data Center โรงแรมหรูคลังสินค้าให้เช่าเกาะทั้งเกาะแก่ชาวต่างชาติ 30-50 ปีแยกธุรกิจสร้างบนเกาะบนเนื้อที่เต็ม 30 ไร่เป็นต้น โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านขายยาตลาดสดศูนย์การค้าเป็นต้น 5.4 ส่วนที่เป็นน้ำเปิดให้เช่าพื้นที่ หรือขายที่ดินตามแบบข้อ 1.4 โดยเฉพาะร้านอาหารมีชื่อบนแพลอยน้ำ 5.5 เป็นที่ตั้งสำนักงานของโครงการมิตรสถานพยาบาลสำนักงานรักษาความปลอดภัยกลางสำนักควบคุมมาตรฐานน้ำ 5.6 เกาะส่วนชั้นนอกที่เหลือ 100 ไร่หรือพื้นที่ 10% ตามข้อ 1.5 จะเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นโรงงานกำจัดน้ำเสียแบบญี่ปุ่นโรงสูบน้ำทีจัดเก็บขยะแห้งและโรงงานทำปุ๋ยจากขยะสด ประตูปิดเปิดน้ำไฮดรอลิกยกเรือหยอด ประตูทางเข้าออกโครงการขอบคุณที่รับชม